วันนี้เราจะมาทำไอติมทอดกันนะครับ เริ่มจาก ตัดขอบออกก่อน ต่อจากนั้นก็ เอามารีดให้แบนๆแบบนี้แหละ
อันนี้นะคะจะมีพวกแบบไอติมหนึ่งนะคะ ตอบสองรสชาติสามรสชาติก็ได้ แล้วก็จานว่างเปล่านะคะหนึ่งอันใบใหญ่
ไม่ได้
แล้วก็อันนี้นะคะ ที่มีอันนี้ที่ตักอันนี้นะคะไอศกรีมแล้วก็มีอันนี้นะคะ
เอาใส่ไว้นี่
อันนี้นะคะที่มีแบบไม่เลอะนะคะ แล้วก็ เริ่มตักกันได้เลยค่ะ ไปนะคะที่ไอติมแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ ห่อฟอยล์เลยนะคะ
เก่งมากค่ะ
ตักเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆห่อฟอยล์เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่แบบไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ขอให้มีก็ขอ
ค่ะพอแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ไปชิมไอติมที่เราทำได้ แบบนี้นะคะไม่ใช่นะคะแค่แป้งเราหมดแล้วพ่อขออนุญาต
อ่ะจริงๆ
จะ ชิมหน่อยนะคะ
จริงๆต้องทำให้มันแน่นๆนะคะน้องแล้วก็แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร อ่ะแล้วก็น้องบอกอันนี้ แล้วเราไปทำอะไรต่อคะ
อันนี้นะคะแล้วเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ทำไอติมทอด แช่ไอติมทอดเสร็จแล้วนะครับ
เพราะเราเย็นมากเลยค่ะจนมือสั่นแล้วเห็นไหมคะควัน แล้วก็พวกเราเตรียมไว้ใกล้เสร็จแล้วนะคะต้องรอให้กระทะ
ระวังไหม้แล้วก็ระวัง
กระทะร้อนก่อนนะคะอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว หวานหวานเพิ่งจับมากเลยนะคะ อันนี้ได้ออกมาเลยค่ะตอนหนูบอกว่า ได้แล้วใช่ไหมทะลักจริงเลยค่ะออกมาปุ๊บเลยค่ะ